ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปงานศิลปะในตำนานนะครับ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตควรที่จะได้เห็นครับ episode ที่สองนะครับ เราได้คัดเลือกงานมา หก ชิ้นนะครับ ที่จะมานำเสนอในวันนี้ครับ มีคำถามว่าอะไรเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกที่จะนำภาพเข้ามาเป็นภาพในตำนานนี้ ก็อยากจะบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมกันนะครับ เป็นผลงานที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นเกณฑ์ในการเลือกมาก็คือมันอาจจะต้องมีผ่านกาลเวลานะครับ มาอย่างยาวนานพอสมควรนะครับ ผมถึงจะคัดเลือกมาเป็นงานศิลปะในตำนานนะครับ จะมีภาพอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ ครับ ภาพในตำนานนะครับ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตควรได้เห็นภาพแรกนะครับของ อี พี สอง นี้นะครับ เป็นภาพดอกไม้ที่อาจจะบอกได้ว่าดังที่สุดในโลกนะครับ เป็นผลงานที่ชื่อว่า Sunflowers นะครับ ของวินเซนต์ แวนโกะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โอ้โห ปีนี้จำง่ายจริงๆนะครับ ศิลปินแวนโกะเนี่ยระบายสีภาพดอกทานตะวันเหล่านี้นะครับ ให้เพื่อนครับ แม่ทำให้เพื่อน แวนโกะนี่ตลอดชีวิตขายภาพไม่ได้เลยนะครับ หรือบางคนบอกขายได้หนึ่งภาพนะครับ จากหลายร้อยภาพของเขานะครับ เขามีวิธีการระบายสีแบบแต้มสีนะครับ แล้วก็ผสานสีซึ่งโดดเด่นมากในยุคสมัยนั้นนะครับ ก็คือไม่มีใครทำเลยนะครับ เขาทำอยู่คนเดียวนะครับ งานเขาก็เลยอาจจะไม่ได้รับความสนใจนะครับ เนื่องจากคนอื่นๆเนี่ยวาดภาพแนวเหมือนจริงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้น แวนโกะไม่สนครับ เขาทำอย่างที่เขาอยากจะทำนะครับ ในภาพนี้เต็มไปด้วยสีเหลืองสดใสนะครับ โอ้โห สำหรับแวนโกะแล้วเนี่ย สีเหลืองนะครับ มันเป็นสีแห่งความสุขและมิตรภาพนะครับ ที่เขามอบให้กับเพื่อนเลยครับ ภาพนี้ อื้อหือ อยากเป็นเพื่อนแวนโกะจริงๆนะครับ ภาพนี้เคยอยู่จุดสูงสุดของภาพที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตกอันดับไปนะครับ แต่ถ้าขายล่าสุดผมก็คิดว่าภาพนี้น่าจะทวงบัลลังก์ภาพแพงที่สุดในโลกได้นะครับ ภาพที่เป็นอันดับหนึ่งนี่ชื่อว่า Salvator Mundi นะครับ ลองไป ศึกษาค้นคว้าดูนะครับ มาดูผลงานชิ้นต่อไปครับ เป็นผลงานที่ชื่อว่า Winter นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าฤดูหนาวนะครับ เราสัมผัสได้ถึงความเย็นจากภาพนี้ไหมครับ อ่า คนทำนะครับเป็นนักศิลปะชาวเอเชียนะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นครับ อุทากาวะ คูนิซาดะนะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ครับ ในภาพนั้นเต็มไปด้วยสีขาวนะครับ สีเทา แล้วก็ยังมีสีดำด้วยนะครับ ซึ่งโดดเด่นมาก นอกจากนั้นเราจะเห็นสีแปลกๆนะครับ เป็นเทาอมแดงๆนะครับ ที่ปรากฏอยู่ที่ ท่อนไม้ด้านซ้ายนะครับ ที่ตัวสุนัขนะครับ แล้วก็ตรงรองเท้าเกียร์เราก็จะเห็นนะครับ เป็นเทาอมแดงๆนะครับ ที่สุนัขนะครับ หู หูทำหูน่ารักมากนะครับ เออ แล้วก็สตรีในภาพนะครับ เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่เจ๋งคือ เอาปากคาบผ้าที่เอามาวางคลุมไว้บนหัวอยู่นะครับ โอ้โห ซึ่งเป็นกริยาอาการที่ แปลกน่ารักดีนะครับ และที่โดดเด่นนะครับ ที่โดดเด่นของภาพนี้ก็คือกระโปรงของสตรีคนนี้ครับ อื้อหือ เป็นสีฟ้านะครับ ช่วยให้ภาพดู โคลนะครับ หรือเย็นสบายตานะครับ เป็นสี ไอซี่บลู นะครับ อืม สวยจริงๆครับภาพนี้ เป็นภาพที่ทั่วโลกนะครับ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับมันนะครับ เป็น ภาพของนักศิลปะชาวเอเชียครับ อุทากาวะ คูนิสดะ ยังมีภาพอื่นๆของเขาที่ ยอดเยี่ยมอีกมากนะครับ ไว้เรา ศึกษากันในภายภาคหน้าครับ ครับมาถึงงานชิ้นที่สามนะครับ เป็นไงครับภาพนี้ครับ ชื่อว่า Movement in Squares สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โอ้โห เกือบ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ โดย Bridget Riley นะครับ เป็นนักศิลปะ ชาว อังกฤษครับ อื้อหือ ลองดูครับ ภาพนี้ ลองดูนะครับว่าเห็นอะไรครับ พอดูไปที่ภาพครับ ลองจ้องดูนะครับ เห็นอะไร อือหือ โอ้โห ดูสิครับ มันเหมือนกับ เคลื่อนไหวนะครับ รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าครับ ภาพนี้เหมือนกับ เคลื่อนไหวได้ครับ อืม ลองดูดีๆนะครับ อืม หลายคนอาจจะเห็นแบบผมนะครับ ภาพนี้มันดูเคลื่อนไหวตรงตามชื่อของมันเลยครับ Movement in Squares นะครับ ถ้าลองดูใกล้ๆนะครับ มัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนรูปทรงของมันได้ด้วยนะครับ อื้อหือ มันไหลไป เออ ดูสิครับ แล้วก็มีสิ่งพิเศษนะครับ ก็คือบางส่วนของสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับ มันจะดูสว่างกว่าสี่เหลี่ยมสีขาวช่องอื่นๆครับ เอาเห็นเหมือนผมไหมครับ ลองดูครับ โอ้โห ภาพนี้เป็นงานศิลปะ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ เกือบ แปดสิบ ปี โอ้ แปดสิบ ปีพอดีครับ นี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง โอ้ แปดสิบ ปีพอดีเลยครับ ภาพนี้ บริดเจต ไรลี่ โอ้โห งานนี้ต้องประทับตางานศิลปะในตำนานเลยครับ ครับ มาถึงภาพที่สี่นะครับ ผลงานศิลปะในตำนาน ภาพนี้นะครับ สร้างขึ้นมานานกว่า ห้าร้อย ปีแล้วนะครับ เป็นผลงานของเปาโล อุเซโลนะครับ นักศิลปะยุคเรเนซองส์นะครับ ประเทศอิตาลีครับ ผลงานนี้ชื่อว่า เซนต์จอร์จ นะครับ and the Dragon หรือในตำนานนี้มีเป็นเรื่องครับ เซนต์จอร์จปราบมังกรนี่จะเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังมากนะครับ ในทางแถบยุโรปนะครับ เป็นเรื่องที่โด่งดังครับที่เล่าขานกันมาตลอดนะครับ หลายยุคหลายสมัยนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพประกอบเรื่องนะครับเซนต์จอร์จปราบมังกรครับ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่านะครับการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ เป็นมังกรดุร้ายนะครับ ก็มาคุกคามเมืองนะครับ แต่ละวันนี่มันมากินต้องการคนเป็นอาหารนะครับ อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ โดนจับกินจับกินนะครับ และในวันหนึ่งนะครับ ก็จับฉลากได้มาเป็นเจ้าหญิงนะครับ แสนสวยนะครับ ก็ไม่เว้นนะครับ ก็ต้องร่วมจับฉลากมาให้มังกรกินไล่มาทีละคนทีละคนนะครับ คราวนี้ถึงคิวของเจ้าหญิงครับ โอ้โห แต่โชคดีครับ ไม่รู้มาได้ยังไงนะครับ คนที่ชื่อจอร์จนะครับ ซึ่งตอนหลังเป็นเซนต์เลยครับ เป็นนักบุญจอร์จ ก็ขี่ม้านะครับ แล้วมาพิทักษ์ช่วยเธอนะครับ หลังจากจัดการนะครับ ในภาพครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เอาหอกทิ่มหัวมังกรไปแล้วนะครับ แล้วก็พอชนะมังกรได้เนี่ย โอ้โห แล้วก็ ก็เอาสายนะครับ รัดคอมังกรเลยนะครับ โอ้ แล้วก็ให้เจ้าหญิงนะครับ เอ่อ ถือเชือกนะครับ โอ้โห ดูสิครับ ดูมันแปลกตรงไหนรู้ไหมครับภาพนี้ครับ โอ้โห เจ้าหญิงนะครับ ดูทำหน้าเฉยมากครับ มังกรนี่อย่างดุร้ายเลยครับ ดู ดูตา ดูเขี้ยว ดูฟันนะครับ อื้อหือ โดนแทงเลือดไหลด้วยครับ เอาดูแล้วก็มังกรในภาพนี้ค่อนข้างจะน่าสงสารนะครับ โอ้แล้วก็เซนต์จอร์จขี่ม้าม้านี่ ยกขาหน้า แบบอื้อหือเท่ทีเดียวครับ แล้วก็แทงหอกเข้าที่ หัวของมังกรนะครับ อื้อหือ หลังจากเรื่องราวก็คือ หลังจากนั้นเรื่องราวคือ อ่าทั้งจอร์จนะครับ แล้วก็เจ้าหญิงนะครับ ก็ เอ่อพา เจ้ามังกรนะครับ กลับไปที่เมืองนะครับ ไปให้คนดูครับว่าจัดการสำเร็จแล้วนะครับ โอ้โห ภาพนี้เป็นภาพแนวยุคเก่านะครับ เก็บรายละเอียด โอ้ สวยๆนี่ผมชอบตรงดวงจันทร์นะครับ ใครเห็นดวงจันทร์บ้างไหมครับ อื้อหือ แล้วก็ จอร์จนี่เป็น น่าจะเป็นอัศวินนะครับ อื้อหือ มา ช่วยคุ้มครองนะครับ เจ้าหญิงนะครับ โอ้โห โอ้แล้วทำไม คน คนที่โดนจับไปก่อนหน้านี้ไปกินวันละคนวันละคน เอ่อ จอร์จไม่ออกมาช่วยครับ โอ้โห อันนี้ก็ต้องไป อ่านกันดูนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ แต่เคยอ่าน เอ่อ วรรณกรรมครับว่า เอ่อ วรรณกรรมไทยนะครับ เขาเล่าว่า เอ่อ ลูกเสือเนี่ยครับ อ่า ลูกเสือที่เราใช้ไม้พลองนะครับ เอามาจากเซนต์จอร์จเนี่ยแหละครับ เอามาจากหอกของเซนต์จอร์จ เออ ความจริงมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องนะครับ เราลองไปหาอ่านดูนะครับ เรื่องเซนต์จอร์จปราบมังกรนะครับ เซนต์จอร์จผู้กล้าหาญนะครับ อ่า ภาพนี้ก็เป็นภาพในตำนานครับที่ต้องประทับตาให้เลยครับ ภาพเซนต์จอร์จ and the Dragon ครับเรามาดูงานประติมากรรมกันบ้างครับ งานชิ้นนี้เป็นผลงานที่ชื่อว่า Family Group นะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ โดย เฮนรี่ มัวร์ โอ้โห เป็นนักศิลปะชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งนะครับ ภาพนี้ดูแล้วก็รู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับ เพราะเป็น รูปร่างลักษณะเป็นครอบครัวนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็ ลูกสองคนนะครับ อื้อหือ เป็น ภาพงานประติมากรรมนะครับ และสีของมันเนี่ย มีผลต่องานทีเดียวนะครับ เป็นสีออกแนวทองแดงทองแดงนะครับ แล้วก็แม่นี่ก็อุ้มลูกนะครับ แต่รูปร่างลักษณะไม่เหมือนคนจริงนะครับ เป็น ประยุกต์ดัดแปลงรูปร่างรูปทรงให้ มีเอกลักษณ์นะครับ โอ้โห ลองดู จุด ที่ศีรษะของแต่ละ คนสิครับ อือหือ น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่และลูกสาวสองคนนะครับ เพราะดูจากรูปแม่เนี่ย ดูจากรูปแม่มีผมอยู่ข้างหลัง แล้วก็เด็กสองคนนี้ก็มีผมอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะครับ หรือใครจะคิดว่าเด็กเป็นผู้ชายกับผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้ผู้ชายทั้งคู่ อ่า ลองดูครับภาพนี้ งานชิ้นนี้ครับ อือหือ เป็นภาพ Family Group นะครับ เฮนรี่มัวร์ครับ ภาพนี้ทั่วโลกนี่รู้จักกันดีครับ เอาอย่างนี้เราก็ต้องประทับตาครับ ภาพผลงานศิลปะในตำนานให้เลยครับ ครับมาถึงงานศิลปะในตำนานที่ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะได้เห็นชิ้นสุดท้ายนะครับของ อี พี ที่สองนี้นะครับ เป็นผลงานที่เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นกันแล้วนะครับ อ่า คือมิกกี้เมาส์ครับ โอ้โห ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครับ โดย วอลต์ ดิสนีย์ ครับ น่ะ ผู้ชายที่อยู่ในภาพนะครับ โอ้ ภาพนี้นะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ ลายเส้นตัวละครนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ตัวต้นฉบับยุคแรกๆเนี่ย ลายเส้นตัวมิกกี้เมาส์เนี่ยจะมีทั้งเส้นบางและก็เส้นหนา เส้นที่ดูนุ่มนวลนะครับ แล้วก็เส้นที่ดูแข็งกร้าวนะครับ อื้อหือ นี่ หลังๆมิกกี้เมาส์ก็ถูกพัฒนานะมาเป็นผลิตภัณฑ์มาเป็นการ์ตูนมาเป็นอะไร โอ้โห ทั่วโลกเลยนะครับ เป็นงานชิ้นที่ทุกคนควรจะเห็นนะครับ เป็นงานศิลปะการออกแบบตัวการ์ตูนนะครับ ที่โด่งดังมากตัวหนึ่งนะครับ ครับ มีเรื่องเล่านะครับ มีเรื่องเล่าว่า อ่า วอลต์ ดิสนีย์ นะครับ วอลต์ ดิสนีย์ เนี่ย ตั้งชื่อตัวละครนี้ไม่ใช่ชื่อว่ามิกกี้เมาส์นะครับ อ่า ชื่ออะไรครับ เขาเรียกตัวเจ้าหนูตัวนี้ว่า มอร์ติเมอร์ ครับ โอ้โห ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ มอร์ติเมอร์ แต่ว่าภรรยาเขาท้วงติงมาว่า โอ้โห ชื่อ มอร์ติเมอร์ นี่ไม่น่าจะดังนะครับ ก็เลยเสนอชื่อว่า มิกกี้สิ โอ้โห หลังจากนั้น วอลต์ ดิสนีย์ นะครับ ผู้เชื่อภรรยานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเจ้าตัวหนูตัวนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะครับ โอ้โห แล้วก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ จากคนธรรมดานะครับ กลายเป็นผู้สร้างการ์ตูนที่น่าจะเป็นดังที่สุดในโลกแล้วมั้งครับ วอลต์ ดิสนีย์ นะครับ ตอนนี้เป็นอาณาจักรเลยทีเดียวนะครับ ที่ชื่อว่า วอลต์ วอลต์ ดิสนีย์ ครับ ต้องประทับตางานศิลปะในตำนานได้เลยครับ สำหรับมิกกี้เมาส์นี้ครับ จัดไป เป็นยังไงบ้างครับ ผลงานทั้ง หก ชิ้นนะครับ เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับ อี พี สอง ครับ ถ้าผู้ชมชอบผลงานชิ้นไหนนะครับ ในทั้ง หก ชิ้นนะครับ อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่า เป็นภาพที่ชื่นชอบที่สุดนะครับสำหรับตอน สอง ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ อี พี ที่สาม ครับ เรามาดูกันต่อครับว่าจะมีงานชิ้นไหนบ้างนะครับที่ ถูกคัดเลือกมานะครับ เป็นของศิลปินท่านใดนะครับ เราจะ คัดมาให้ทุกๆคนได้ชมกันครับสำหรับ อี พี สอง นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ